มาแล้วจ้า มาแล้ว
พูดดีๆก็มีแต่ดีดีดี
หลวงพ่อมาแล้วนิมนต์มาทีเดียวสิบรูปกับธรรมะเสริมบารมีชีวีเป็นสุข
โอโยโยก่อนพูดต้องตั้ง
ครั้งแรกในภาคใต้โอเคแมสร่วมกับไทย พี บี เอส ศูนย์การค้าเซ็นทรัลข้าวคิวไรและขนมเลอแป้ง
คิดก่อนพูดอย่าเพิ่งพูดก่อนคิด
ขอเชิญชมมหกรรมเทศนาธรรมครั้งยิ่งใหญ่มีเทศมีทอล์กสัญจรตอนชีวิตงามมีเทศมีทอล์กสัญจรตอนชีวิตงาม
พูดดีเป็นสีแก่ตัว
สนุกสนานขำห่ากับสาระธรรมะจากสิบพระนักเทศระดับประเทศนำโดยพระพยอมกัลยาโน
มันยึดความดีความถูกไปไว้ที่มันหมด เหมือนคนที่ชอบยึดเอาความชนะมาไว้ที่ตัวแล้วผลักความพ่ายแพ้ไปให้คนอื่น
พระมหากิติศักดิ์โคตมะสิสโสพระมหาสมปองตาลปุตโตพระราชญาณกวีจากสัมมเนรปลูกปัญญาพระปัญญานันทมุนีศิษย์เอกหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุพระครูประหลัดราชันอริโยพระนัก
ไอ้คนอื่นก็ระทมขมขื่นกันนอนกอดความพ่ายแพ้ กอดความพ่ายแพ้
เชิญเถิดโยมจ้าเชิญโยมเข้ามา
แหล่
เอาคุณโยมจ้าเชิญโยมเข้ามาเร็วๆอย่าช้าฟังกันที่ห้าต่อไป ถ้าโยมนี่อยากมีสุขให้ลุกขยับ
ขยับ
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 ขยับขยับ
ขยับ ขยับ
พระราช
ขยับ
ขยับ
วิสุทธิมุนีหรือหลวงพ่อเยือนจังหวัดสุรินทร์พระครูสิริญาณวิมลวัดเขาหลวงพระประหลัดสุริยเมธีปิยธรรมโมและพระครูวาทีธรรมวิพัฒน์วัดแหลมพ้อพบกันวันอาทิตย์ที่
ขยับ
ยี่สิบสอง มีนาคม วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้วันเดียวรอบเดียวตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่มหาดใหญ่ห่อชั้นห้า ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ชมฟรี ฟังฟรี มาได้ทั้งครอบครัว
และอยู่ทุกวันละไป และชูชกขอทานและมีเงินทองก็มากมายกายกองไม่กล้าเอาติด
ขอรับบัตรเข้าชมงานได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหรือหน้างานในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเสียดายคนตายไม่ได้ชมมีเทศมีทอล์กสัญจรตอนชีวิตงามชีวิตงาม
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะได้รวยมั่นคงตลอดปีตลอดไป อยากทำบุญโยมไม่ต้องลุกมา
อ่ะทำไมอ่ะ
เดี๋ยวอาตมาสามตัวลงไป
สามลูก
เหรอ
สามตัวนั่นนกเพนกวิน
สามลูกหาเงินนะให้อ่อนอุมา